กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เบิดสุหมองสุบอน เมื่อนี้มาเฮือนน้องปูน้องแป้งพี่น้องยามเช้าๆว่า ในมือหยุดเรียน น้องๆพากันเฮ็ดอีหยังพี่น้อง สิพากันไปเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกซอย ยายซอยน้าบ่าวน้าสาวเนาะสิพากันไปเฮ็ดหยัง มากับคิงคำเลยกับอันซัน
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
น้องแป้งน้องปูอันนี้น้องหยังอันนี้ น้องบี น้องบีมานอนบ้านดิลูก แม่จะกลับมาเลย ให้หลอกประตูอย่างเงี้ยนี่ ป้าพากันเฮ็ด
สบายดีป่าลุง
อ่ะสิได้ใหม่ดู
สบายดีป่าลุง
พากันเฮ็ดหยังนี่ลูก กินข้าวเฮ็ดหยังกินอ่ะนะ
ต้มมาม่า
ฮะ
ต้มมาม่าอีกแล้ว
ต้มมาม่าอีกแล้ว ต้มแต่มาม่าแท้
ไม่ได้อยู่
อาม เห็ดหลังจากกินข้าวน้ำแล้วสิพากันนั่นเพิ่นว่าสิพากันลงไปค้นเขาพี่น้อง ขึ้นไปเทิงเฮือนบ่ว่าสิอัปเดตเทิงเฮือนให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งว่า เพิ่นย้ายที่นอนจริงบ่ยังยังบ่ได้พิสูจน์ได้นี่ บ่หกก็บ่เป็นหยังดอก ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอ่าเทิงเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง ว่าเพิ่นย้ายจริงบ่พากันเฮ็ดหยังอันนี้ สารมุนวุ่นวาย พากันเฮ็ดหยังลูก เป็นของเล่นมาพี่ก็สิถามปูกับแป้งนะ อ่า อ่ามื้อนี้เอ็นสิพากันนั่นไปค้นเขาบ่ลูก นึกเอ้ยสิบอกว่าอัน เอ้ยมาบอกข่าวดีเอ้ยสิอันเห็ดข้าวมันไก่เลยพากันค้นเขาแล้วเลยพากัน เขามากินเด้อ อยู่ในเฮือนมีอันอายุ มีเตยหอมบ่ เออเอ้ยสิเอาเตยหอมมาเห็ดข้าวมันไก่สู่น้องๆกินพี่น้อง ต่างเฮาก็สิเริ่มเห็ดเลยพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดให้สู่พี่น้องกิน แล้วก็มื้อหน้าเฮาสิลองแบบซิมือพี่น้องว่าสิแซ่บส่ำใดเฮาสิขายอาหารตามสั่งแล้วก็ เพราะว่าอาหารตามสั่งที่ผ่านมาเฮาก็เคยขายอยู่พี่น้องพอดีว่า มันแบบขายเพ้อแน่เนาะแบบว่า ช่วงนี้ขายก๋วยเตี๋ยวก็บ่ค่อยดีนะพี่น้องก็เลยสิหันเปลี่ยนมาเป็น ข้าวมันไก่หรือว่าอาหารตามสั่งนะพี่น้อง แต่แบบ ลองเปลี่ยนเมนูเบิ่งนะพี่น้องเปลี่ยน สับเปลี่ยนกันไป กา ที่เฮาเว้ากันนี่แหละว่าเนาะเรื่องอันที่น้องอัน ขาดขาดจักรยานยังบ่พอเนาะ กา อ่า ผู้แป้งก็ ขอน้ำผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เพิ่นอยากซอยเรือกะ ซอยเรือน้องปูน้องแป้งเข้ามาเด้อพี่น้อง ให้น้องได้ พอได้ขี่ไปโรงเรียนเนาะ เพราะว่ายังเหลืออยู่เท่าไรก็พันพันพันหาเนาะ เหลือพันหานะพี่น้อง รุ่นรุ่น
มือทำยังไงวะ
อันรุ่นรุ่นน้ำกันว่า อัน น้องสิได้บ่พี่น้องดนสำใดน้องสิได้เนาะก็ ค่อยๆไปเนาะ เธอมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสมทบเข้ามากะ คือสิได้ได้อยู่ดอกแต่เฮากะ คอยอดคอยทนไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้ามันได้มากง่ายๆเนาะเฮาก็สิ เห็นคุณค่าพี่น้องเฮาก็ต้องรู้จักแบบ คอยเป็นคอยไป คอยได้เทื่อละขั้นตอน ขั้นแรกเฮาก็ยังบ่ได้คิดเลยฟันว่าเออสิมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเขามาซอยเนาะเด้ของอยู่ของกินน้องก็ยังเหลือประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าทุกเพิ่นกินซุมื้อซุมื้อเนาะ ของกินของใส่พี่น้องนมเพิ่นก็ย่างได้พี่น้อง
ส้ม
ไข่เพิ่นก็ย่าง
เอาไว้ให้อีลอยนมกัน
ไข่เพิ่นก็ย่างพี่น้อง มาม่าเพิ่นก็ย่างอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็แบ่งไปให้แม่กินแน่แบบ ความที่เป็นลูกนะพี่น้อง แต่ว่า อยาก เวลาได้กินอาหารดีๆสำหรับน้องก็ว่าดีนะพี่น้องสำหรับเฮาก็ว่าดีอยู่ได้พี่น้องก็อยากให้แม่ได้กินแน่เอานมเข้าไปกล่องนมเอาเข้าไปอย่างนะ เห็นมอน
บ่ ไม่เห็น
<laughs>
เนื้อใส่ของ
ใส่เงินบะ นี่พี่น้องมันเก็บของไว้กล่องนมเดี๋ยวซื้อนมใหม่ มีหยังไหนในหันนะ บุ๊กเขามองนอนเออมีแป้ง
ผิว
ครีมทาผิวที่เขาซื้อให้น้องพี่น้องเพิ่นก็เอาไว้อยู่ใน เครื่องแป้งอืมทำเป็นเกะเลยเออสลัดเนาะ เก่งนะพี่น้องเพิ่นเพิ่นทำเป็นเกะไว้เครื่องเพิ่น ที่นอนน้องเพิ่น ตื่นมากับพากันผับลูกๆผับไว้ลูกหล่ะ ปูแป้งผับเป็นยุ ลองผับให้เอื้อยมึงดู ตื่นมาเลยทุกเช้านะต้องผับเด้อ ผับมองนอนไว้ ผับไว้แม่นผับงามๆของไผ่กับผับให้ผู้นั้นให้เอื้อยมาผับผับผู้หนึ่งผับก็ได้เอื้อยผับก็ได้น้องผับก็ได้ มันสิได้เรียบร้อยที่นอนเพิ่นพี่น้องพากันนอนเสื่อบ่นี่
นอนนอน นอน
อืมเพิ่นกลางมุ้งพี่น้อง แม่นพับไว้งามๆลูก
จำมึงเลย
แน่ให้บอกมันจังเรียบร้อย เวมือมือพ้นตกนะพากันอยู่อย่างใดมันบ่หัวติ ในหมองที่เราอยู่มันบ่หัวบ่ลูก
หัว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  หัว
ที่นอนน่ะเปียกบ่ให้ได้ได
ซุ่ม ในหมอปลอดภัยก็หัวหัว
อ่า อ่า ซุ่มก็ต้องนอนเนาะ แม่นแหละบ่เป็นหยังดอก เฮารู้จักลำบากแต่น้อยเนาะพี่น้องมีหลายสิ
ตะกี้ก็เคยถูก ก็ถูกไปแล้ว
อ่า ตะกี้ก็เคยถูกนะ
โดย
แต่ว่าเออแม่นคนเฮาแบบคนบ่มีเนาะแบบว่าเฮาก็แบบ อยู่ด้วยธรรมชาตินะพี่น้องก็บ่ฮู้ดอกว่าการมีมันเป็นจังใด เพราะว่าเฮาน้องๆก็เคยแต่เจอแต่ความลำบากเนาะ เพราะว่า ทุกคนก็บ่มีใครอยากเป็นดอกเนาะพี่น้องเนาะมันเลือกบ่ได้ที่มันเลือกได้ในเมื่อมันเป็นแล้วก็ต้องสู้นะลูก สู้กับชะตาชีวิตให้มันผ่านพ้นไปได้พี่น้อง จักหน่อยก็น้องก็ใหญ่ บ่อยากว่าอะไรพี่น้องไปพอแล้วแล้วก็ซึ้ง <laughs> ไปลูกลงไปค้นข่าว ตอนนี้เพิ่นกำลังพาไปเอาเตยหอมพี่น้อง เฮาว่าเสียเมื่อน <coughs> ใส่ข้าวมันไก่นะ สู่น้องๆกินเนี่ยพี่น้องวันหยุด อืม บวบกะลายอะไรบ่มีบ่บวบนะ
ได้หน่วยหนึ่ง
เก็บ
ปูก็เก็บ
จะกินแกงใส่หน่อไม้เนาะเออมื้ออื่นนะไปหาหน่อไม้มาแกงว่ะ
ปูเอ่อปูกะไอ้ปู
เออหากจะสิว่างเลยบอกเอาเอาเอาใบแก่มันนะลูก
เอาไปซอง
เอาใบแก่มันนะลูก ใบแก่มันลุ่มๆนั่นเออก็ลืมเอาอัน เอียงพระโทสวมมาระวังตกลง <laughs> อ่า
โอ้คืออันตอนกินดองมีตุสุกเออกินอันอันมีตุสุกเห็นบอกตอนมีตุสุกเสียนไอ้บอลไอ้อันกูดแล้วก็ไอ้อัน อันนั้น พากันไปเล่น
<laughs> อย่าปาก บ่เป็นยังปากได้ลูก
ไปเล่นในโทรศัพท์มาเลย
<coughs> โอเคพออะไรพี่น้องซ้ำนี่
มาเลยอันเหยียบไปเหยียบมาโทรศัพท์แตก
พอแล้วพี่
อ่ะอ่ะดึงมาแล้วลูกใบหนักอ่ะ
ปุ่ง ตกปุ้มเลย
อ่าหักเลยโอเค
เออพากระจ่องกันว่าอีก เอาไปเลย
ลงเลยไปพาน้องๆไป
ไปจ่อมียังซับ
ในหนึ่งจน
วันนี้เพนสิพากันลงค้นเขาพี่เนาะ ชีวิตน้องๆแบบ ในวันเรียนในวันหยุดเรียนเนาะ
สองวัน
ชีวิตเพิ่นบ่ได้อยู่นิ่งนะพี่น้องมีเวียกเฮ็ดตลอด ขั้นบ่ได้แน่นก็ไปหาอยู่หากินพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นค้นเขาค้นเขามาไว้ พากันคน
ปั่นมาละ
เออสั่นมันยังบ่เหี่ยเด้ สั่นอยู่พูดลูกเออ พากันสั่นอยู่กองมันพูน อ่ายังพันได้ซีเนาะอันนี้
ปั่น
กองเขาพี่น้องพาอะไรปั่นเลย
พันสีกับวงสีกับตา
ยังเดิน
เออเขาเปียก
ก่อนก่อนอีก มันมีจะหมด
ไม่ขาววันตกน้ำหรือมันอาบมันทำ
อันคนเขาแล้วว่าพากันลงเกี่ยวเขาบ่ ฮะบ่ได้เกี่ยวบ่มื้อนี้
แต่ว่าเขาจะกินนะ
ฮะ
ถ้ามีหนอ
บ่แล้วชุมเจ้านะบ่ได้เกี่ยวเขาบ่
เออ มันจะมาชวนไปกินอะไรแล้วเขาจะบอกเกี่ยวแต่ว่าเขาจะไปแต่ว่า
บ่เป็นหยังเอ้ยบ่ได้เฮ็ดไว้ได้สวยพู อันประมาณบ่ายๆโมงพูลงไปเฮ็ดเวียกก่อนโลด เอ้ยมาบอกไว้ซื่อ อ่าทุกเจ้ามีเวียกก็เฮ็ดไปก่อน แต่ถ้าทุกเจ้าบ่ว่างเวียกก็บ่เป็นหยังเอ้ยสิเอามาให้กิน
ว่างอยู่แล้ว
อืมเพราะว่า เพิ่นก็เกี่ยวข้าวยังบ่แล้วหั้นนะเฮาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกไปซะก่อนนะพี่น้อง ให้เพิ่นได้ซอยวันหยุดกะ
ปั่น ปั่นได้ปั่นขาวกับอันนั้น
วันหยุดก็ให้เพิ่นได้ซอยครอบครัวก่อน ถ้าทุกเจ้าบ่ว่างก็เอื้อยอัน
ว่างอยู่แล้ว
เอื้อยเสียนเอามาให้กินดอก
ว่า
อืมมีแต่คนเก่งๆขิงคำอันสั้น น้องบี น้องปูน้องแป้งพี่น้อง ขิงคำกับอันสั้นก็ อยู่เฮือนกับซอยเวียกแม่ได้หลายได้อพี่น้อง ใส่นั่นใส่นี่เพิ่นก็ เฮ็ดเวลาเขาใส่ก็แบบเออเพิ่นบ่มี อ่ะเออบ่ไปหรืออิหยังก็แบบ เพราะว่าเขาก็ฮัดให้แบบ ว่าเวลาใส่ก็บ่ต้องว่า แป๊บแป๊บ ใส่แล้วก็คือไปนะพี่น้อง ถ้าบ่ไปก็ให้บอกว่าบ่ไป บ่ให้มีคำว่าแป๊บพี่น้อง
แม่เหยียบเป๊ะ เหยียบเลย
มีคำใส่มีคำน่ะสิฮู้ดี
เหลือ แล้วแป้ค่ะไปเรื่อยๆมูเดือ
เด็กๆซอยกันคน นะพี่น้องน้องกับน้องๆก็พากันค้นเขาแล้วเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิอำลาพัดจากแล้วพี่น้องพอๆกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊เกาเหลาด้วยพี่น้อง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไหนก็เรายิ่งคำเรือปลาลุง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันซันในเด้อปลาลุง
แล้วก็ส่องไป
มาเป็นนอก
ฝากหน่อยไหม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ส่งมาวันน้องด้วยป้าลุงสบายดีป้าลุง
ขอน้องอัน
สวัสดีป้าลุงสวัสดี
สบายดีป้าลุง
ไปแล้วพี่น้องขอ
ป้าลุง
เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขุสุขคน ที่เขามาให้กำลังใจน้องปูน้องแป้งกะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยทุกคนพี่น้อง F เอฟ ซี ทุกท่านและกับผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยช่วยเหลือน้องกะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ คุณคำนำสู่สุขุสุขคนจ้า ไปแล้วพี่น้อง